That flow to the down, shake that ass to the jam, to the damn little mama, you know I'm a big timer, sit mama whip, pushing.
โรงพยาบาลเป็นที่ให้ความหวังสุดท้ายของพวกเราทุกๆคน แต่สาเหตุที่ข้าพเจ้าต้องมาในวันนี้ นั่นก็คือ มีคนบอกว่าเห็นผีมากมาย เห็นผีมากมาย ผีที่หลอกคนได้โปรดออกมาหักคอกูหน่อย ผีตัวไหนที่หลอกคนได้โปรด มาหลอกกูหน่อย วิญญาณดีเราไม่ยุ่งนะครับ เฮ้ย ไอสัตว์แมวเปล่าวะ คือที่นี่นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าทั้งเก่าและทรุดโทรมนะครับ บางทีเสียงที่ทุกคนได้ยินต้องใช้วิจารณญาณเพื่อแยกแยะนะครับผม เฮ้ยเหี้ยเดธโน้ตป่าวะเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงคนคุยกัน เสียงคนคุยกันครับ เฮ้ย เพราะสถานการณ์นี้ไม่ตลกนะ ไอสัตว์แม่งหัวเราะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงผู้หญิง ฝุ่นหนาเป็นนิ้วเลยนะครับ กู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  ผี วิญญาณ สัมภเวสี ไอตัวไหนวะที่เที่ยวหลอกคน มาหลอกกูหน่อย ผี วิญญาณ สัมภเวสี ได้โปรด ดมตดกูหน่อย เอาเฮ้ยเก่งไหนเอ้า งดดราม่างดโลกสวยนะครับ เราไม่ได้มาล้อเล่นกับวิญญาณคนตายนะครับ แต่เรามาล้อเล่นกับอะไรบางอย่างที่เขาบอกว่าหลอกคน นะ หลอกกูนี่ แยกแยะนะครับ ลอดใต้วางขาก็เจอไข่เลยครับดูไปพร้อมๆกัน ไข่ครับ นะ เล่นตั้งแต่อยู่ป สามนะครับลอดใต้วางขานะครับ หากเราจะทำบุญให้กับดวงวิญญาณจริงนะครับแนะนำ นะครับให้นั่งสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหรือไม่ก็ทำสังฆทานอะไรก็ได้นะครับให้ถูกต้องไม่ใช่ซื้อข้าวคลุกกะปิหน้าปากซอยแล้วมาวางให้มดแดกนะครับผีวิญญาณต่างๆนานาตามความเชื่อมันไม่มีระบบย่อยอาหารนะครับมันแดกไม่ได้นะหากอยากจะทำให้จริงๆคำเดียวสั้นๆนะครับแผ่เมตตา ให้กูหน่อย จุดธูปดอกเดียวเขาบอกว่าไหว้ผี สัตว์จุดแม่งกำหนึ่งเลยนะตัวละดอกจัดไปเลยหลอกคนดีนะผีดีไม่หลอกคนผมให้ตัวละดอกละกัน
Easy swings in the cushion, Air Force Nike swishing, the the damn, the the.
หลอนมา หลอนไป ไม่โกงกันไอสัตว์เลย หลอนมาหลอนไปไม่โกงกันไอสัตว์มึงคิดว่ามึงเป็นผีแล้วมึงจะหลอกคนได้เท่านั้นเหรอเดี๋ยวสไปดี้จะหลอกผีให้ดูนะครับ Let's go เสียงมาจากในห้องนี่ว่า เจอออดแล้วดิ้งนงดิ้งนงดิ้งนง พิซซ่ามาส่งแล้วครับพิซซ่ามาส่งแล้วมาแดกพิซซ่าได้เลยสัตว์เลย หลอกคนดีนะ หนูถ้าจะเยอะนะครับหรือไม่ก็มังกรโคโมโดนะครับมันมีเสียงมาตลอดเลยนะครับอ่านว่าอะไรเอ่ย กรุณาเปลี่ยนเสื้อผ้าคนไข้ก่อนเข้าห้องผ่าตัดงานเข้าครับ ผมไม่มีเสื้อผ้าผมเข้าได้เปล่าไม่รู้ เราไม่มีชุดผ่าตัดแต่เราก็อยากจะเข้าสาเหตุที่วันนี้ผมเอา black light มานะครับเพื่อจะสแกนนะครับถึงเอ็นโดยเฉพาะนะครับหากมีเอ็นจะเห็นชัดเลยนะครับผมจะพิสูจน์ให้คุณดูว่ามันไม่มีเอ็นนะครับผี วิญญาณสัมภเวสีเชี่ย ใครอะ เหี้ยเป็นคนกูแตะเลยนะ เฮ้ย เชี่ยเสียงข้างในโคตรชัดเลย กิ้งก่า阿拉สก้าแน่เลย หรือไม่ก็กระป๋อมทะเลทรายนะครับ โอ้ย กูนึกว่า ยู เอฟ โอ โอ้ย โคตรได้อะ ครบเลยครับ เขาบอกว่าเที่ยงคืน ผีมันจะดุนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผี วิญญาณ สัมภเวสี มาดมตดกูหน่อย อ๋อ มันคือเสียงแอคโค ขอโทษทีครับ เมื่อกี้ผมสงสัยว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ ที่แท้มันคือเสียงแอคโค ทุกๆคนเห็นเหมือนผมไหมครับ ในอดีตนะครับ สถานที่แห่งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ของผู้คนนะครับ ตัวผมเองก็เคยเข้าห้องแบบนี้บ่อย มันเปรียบเสมือนสวงสวรรค์ของพวกเรา มันทำให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท มันทำให้เรานะครับ ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท ห้องแห่งนี้นะครับ เราไม่ควรจะมากลัวกันนะครับ เพราะมันคือห้องแห่งความหวังนะครับ ผมเคยขอความหวังครั้งสุดท้ายในชีวิตมาแล้วกับห้องแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าใครที่เคยนอนห้องผ่าตัดนะครับ คุณจะเข้าใจนะครับ โรงพยาบาล ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ แต่นี่คือโรงพยาบาลร้างนะครับ เขาบอกว่ามีเสียงนู่นเสียงนี่เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับ วันนี้เราต้องหาข้อสรุปให้ได้ ดูให้ปลงนะครับตรงนี้นะครับผม ใครที่เคยนอนแบบนี้นะครับ คุณจะเข้าใจ วันนี้คือเตียงแห่งความหวัง ห้องนี้มีม่านอยู่ห้องเดียวเลยนะครับทุกๆคน เฮ้ย เมื่อกี้ใครได้ยินเหมือนผมบ้างครับ โคตรเร็วเลยอะ เฮ้ย เชี่ยแม่งไวกว่าผมอีกครับ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้นะครับ ผีตัวไหนที่หลอกคนนะครับ ที่หลอกเจ้าหน้าที่ที่หลอกคนเฝ้านะ มึงมาหลอกกูอีกคนนึง อย่าดราม่าอย่าโลกสวยนะครับ ผีดีไม่หลอกคนนะ เขาทำงานกันยังไง เขาไม่กล้าขึ้นมาตรวจนะครับ เพราะอะไร เพราะแม่งมีเรื่องบ้าๆซู โลกุย ซู โลกุย เฮียฝ่ามืออยู่ไหลโอ้โหนี่พีคโอ้ยวอร์ดแม่งโคตรเฟี้ยวอะ เสียงเหมือนคนทะเลาะกัน มาเล่นกันเถอะ เรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ เรามาเล่นกันเถอะ เสียงอะไรวะ สูลูกุย สูลูกุย ผี วิญญาณ สัมภเวสี ได้โปรด หักคอกูหน่อย ยังไม่เคยมีใครบุกเดี่ยวมาทำอะไรอย่างนี้นะครับเจตนาของผม ไม่ได้อยากจะอวดเก่งแต่ผม ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคนเฝ้าถึงไม่มีสิทธิ์ไปสู่สุคติเถิดอย่าหลอกหลอนผู้คนอีกเลยหากจะหลอกผู้คนละก็ขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนสุดท้ายที่พวกเจ้าจะหลอกขอให้หลอกข้าพเจ้าเป็นคนสุดท้าย นี่คือโลกของมนุษย์นะครับนี่คือภพภูมิของมนุษย์นะไม่ใช่ที่ที่ปล่อยให้ผีเพ่นพ่านมาหลอกคนแม้กระทั่งเจ้าของแม้กระทั่งคนคุมเขายังอยู่ไม่ได้ ใช่หรือเปล่านะไม่ดราม่าไม่โลกสวยนี่คือโลกของความเป็นจริงนะอดีตเป็นยังไงผมไม่รู้แล้วผมก็ไม่สนด้วยแล้วผมก็ไม่ได้พูดนะครับสิ่งที่ผมพูดนะครับคือปัจจุบันกับอนาคตเพราะฉะนั้นแยกแยะให้ถูกต้องนะครับ ตามหลักมรรคแปดข้อที่หนึ่งคืออะไรใครตอบผมได้บ้างสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคืออะไรครับความระลึกเห็นชอบตั้งแต่ต้น เพราะหากคุณคิดผิดตั้งแต่ต้นบานปลายยิ่งไปกันใหญ่แต่หากคุณคิดถูกตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็ทุกๆอย่างก็จะค่อยๆถูกไปหมดตามลำดับนะครับสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมพูดนัยยะคืออะไรนะครับผมพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นมึงอย่ามาใช้คำว่าลบหลู่กับกูนะครับเพราะนี่คือโลกของความเป็นจริงอดีตมีใครตายมั่งอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่พูดเลยผมไม่สนเพราะผม ไม่อยากเอ่ยถึงนะครับสิ่งที่ผมอยากรู้สิ่งที่ผมต้องมาที่นี่คือเรื่องของปัจจุบันกับอนาคตเท่านั้นหากจุดง่ายๆแค่นี้คุณยังแยกแยะไม่ได้แล้วล่ะก็มึงรีบเดินไปหยิบวิจารณญาณในกล่องรองเท้านะหรือในตู้กับข้าวมาแดกซะสัตว์โลกสวยนักมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยลบหลู่แล้วลบหลู่อะไรลบหลู่เขาทำไมปัจจุบันกับอนาคตสำคัญที่สุดนะครับเพราะนี่คือโลกของความเป็นจริงโลกของความเป็นจริงแม่งมีทุกสีแม่งไม่ได้มีแต่สีชมพู แดกข้าวกลางทุ่งลาเวนเดอร์โลกสวยไอ้สัตว์นะจกซุปหน่อไม้มีไม่มีผมไม่สนนะครับผมสนแค่ว่าทำยังไงให้คนเอาชนะความกลัวความกลัวคือห้วงอารมณ์ที่อันตรายที่สุดนะครับความกลัวเกิดจากไหนเกิดจากสมองส่วนอะมิกดาลานะครับคุณไม่รู้หรอกว่าความกลัวมันน่ากลัวแค่ไหนนะครับความกลัวพรากสิ่งที่ผมรักไปตั้งเท่าไหร่แล้วแล้วมันจะต้องพรากสิ่งที่ทุกๆคนรักไปอีกอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ผมอยากจะพูดมากกว่านี้นะครับแต่ผมไม่อยากพูดนะครับผมไม่ชอบชักจูงไม่ชอบนำพานะครับชอบสอนอย่างเดียวนะผมเดินสายกลางเท่านั้นมีไม่มีผมไม่สนแล้วผมก็ไม่แคร์ด้วยมีก็ดีไม่มีก็ช่าง นะ
Put that foot to the down, shake that ass to the jam, to the damn little mama, you know I'm a big timer. Mama whip, pushing T V swings in the cushion.